สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบ พระเครื่องวัตถุมงคลนะครับพี่เครื่องรางของขลังนะครับพี่วันนี้นะครับพี่ EP ที่ 16 นะครับพี่สวัสดีพี่ๆนะครับพี่ยามเช้าวันพุธที่ 11 ตุลาคมนะครับพี่เนาะวันนี้นะครับพี่เฮงดีพระบ้านราคาถูกนะครับพี่ราคาหลักร้อยนะครับพี่อ่ะมานำเสนอพี่ๆอีกแล้วอีกหนึ่ง EP นะครับพี่เนาะวันนี้พระไม่มากครับพี่วันนี้พระมีน้อยเลยนะครับพี่ก็ขออนุญาตรีรันเป็นบางรายการเนาะพี่เนาะ ก็อย่าลืมนะครับพี่ดูให้รักดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่หรือใจร้อนเนี่ยพี่โทรมาเลย 0962594093 แอดไลน์ ID ก็เฮงดี789นะครับพี่แต่ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับพี่ถ้าแอดไลน์ไม่เก่งนะครับพี่ทุกคลิปที่ลงใน YouTube นะครับพี่ในช่องคอมเมนต์นะครับพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วลิงก์นะครับพี่แอดไลน์กดลิงก์นั้นได้เลยนะครับพี่หรือไม่ได้จริงๆนะพี่โทรหาน้องได้เลยนะครับพี่ 0962594093 โทรมาเลยนะครับพี่บอกว่าช่วยแอดไลน์ให้พี่หน่อย ID ไลน์อะไรพี่แจ้งได้เลยนะครับพี่อ้าวก็ยินดีให้บริการพี่ๆนะครับพี่เพียงแต่พี่บอกน้องเถอะถ้าน้องทำได้น้องยินดีทำให้นะครับพี่เนาะอ้าววันนี้นะครับพี่มีพระมาแบ่งปันราคาหลักร้อยอีกแล้วครับพี่คอนเซปต์เดิมราคาหลักร้อยจริงๆครับพี่ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่รีบทักทายน้องเลยนะครับพี่ก็วันนี้มีเท่านี้เลยนะพี่เนาะพี่ๆเมตตาอุดหนุนน้องนะครับพี่โอ้ไปกันเยอะเลยนะครับพี่ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆจากใจน้องนะครับพี่เอ้าวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าเริ่มต้นกันเลยที่รายการแรกนี้ครับพี่นี่เลยอ้าวผมลืมแจ้งไปสำหรับลูกค้าใหม่นะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ขอความกรุณาก็คือบวก50 บาทจากราคาที่แจ้งในคลิปไปแค่นั้นเองนะครับพี่จะได้ไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะจะโดนโกงหรือเปล่าหรือว่าจะโดน ไม่ส่งพระหรือเปล่านะพี่นะไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัวลูกค้าเดิมบอกว่าส่งจริงมาการันตีให้ด้วยต้องขอบพระคุณด้วยนะครับพี่เอ้ารายการแรกสมเด็จเลยครับพี่รายการแรกเริ่มต้นที่สมเด็จเลยนี่ครับพี่ พี่ดูก่อน พี่ดูก่อนเลยอย่างนี้ สมเด็จอย่างนี้ นี่หนึ่งในพระ ที่เขาเรียกอะไรเป็นจะภาคีพระในฝันเลยนะครับพี่อ้าวเดี๋ยวลงกล้องให้ดู เดี๋ยวลงกล้องให้ดูเช้าเช้าวันทำงานสปีดนิดนึงไม่เยินเยอะนี่พี่ๆบอกว่ากำลังดี20 นาทีกำลังดีต่อ1วันนี่ครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ชอบไหม นี่ครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ชอบไหมครับนี่พี่ดูนะนี่ดูพี่ดู มีความคลาสสิกนะมีความคลาสสิกนะพี่นะดูพี่ดูนะ อย่างนี้อย่างนี้ ด้านข้างยังไงนี่ด้านข้างอย่างนี้พี่ ด้านข้างอย่างนี้นะพี่นะมีลักดำๆหรือเปล่านี่นะพี่ลองดูละกันน้องก็ไม่เป็นนี่พี่ ลองดูเลยพี่ลองดูเลยอย่างนี้นะครับพี่สมเด็จ <coughs> สมเด็จเอา400 บาท400 บาทครับพี่สมเด็จ400 บาทเท่านั้นนะพี่นะเอามาแบ่งปันไม่แพงรายทุกรายการเลยหลักร้อยทุกรายการนะครับพี่โอ้โหต่อมานี่เลยพี่ ปิดตาปิดตาจัมโบ้ปิดตาจัมโบ้นี่พี่ดูโอ้โหจัมโบ้ได้ใจไหมพี่โอ้โหดูพี่ดิ มวลสารพับหลังงี้เนาะพี่เนาะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนี่นะพี่นะพี่ดูเลยพี่ดูเลยนี่ครับพี่ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะพี่นะโอ้โหเกษาบึ้มบึ้มข้างหน้าเกษาบึ้มบึ้มพี่ ลองดูนะครับลองดูเนาะนี่มีตะกรุดนะมีตะกรุดนะนี่ตะกรุดหนึ่งดอกเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดู เดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูเลยปั๊บ โอ้โหคมชัดดีไหมครับพี่ คมชัดดีไหมครับพี่โอ้โหเส้นเกษาเต็มเลยนะเส้นเกษาเต็มเลยพี่ลองดูนี่อย่างนี้ครับพี่ นี่ปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนาะจัมโบ้จัมโบ้นี่พี่ลองดูนะครับนี่ โอ้โหพี่ดูโอ้โหดูด้านหลังพี่ เนื้อหาด้านหลังนี้พี่ชอบไหมนี่ตัวยันลึกๆคมๆนะพี่เนาะนี่มีรอยพับปิ้นของแบบการกดแม่พิมพ์อย่างนี้นะครับพี่เนาะอ้าวพี่ดูละกันพี่ดูละกันพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องเลยนะปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะเอา400 บาท400 บาทเท่านั้นครับพี่อ้าวแบ่งปันทุกรายการพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่รีบเลยรีบทักน้องเลยนะครับพี่อันนี้ หมากทุยหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมใช่ไหม อันนี้ที่บ้านเขาแจ้งผมว่าอย่างนั้นเนาะเขาว่าหมากทุยนี้ลุงว่าของหลวงปู่เอี่ยมนะหนู ผมดูไม่เป็นลุงว่าอย่างนั้นผมก็ว่าอย่างนั้นแต่ถ้าพี่รู้พี่ชอบพี่ใช่โดนใจพี่จัดไปครับพี่นี่อย่างนี้ หมากทุยนะพี่นะนี่ผมเขย่าแล้วมันมีข้างในนะกึกกึกอยู่ข้างในนะพี่นะเนี่ย พี่ลองดูนะ ดูก่อนเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูนี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูนะ ปั๊บอย่างนี้ครับพี่ เก่าๆดีไหมครับพี่นี่ในซอกเก่าๆฝุ่นเกาะเลยพี่ อันนี้ได้มาจากบ้านๆเลยพี่บ้านๆเลยพี่ลองดูนะนี่ครับพี่โอ้โห เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมผมก็ไม่มั่นใจพี่แต่ถ้าพี่รู้พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่นี่อย่างนี้ นี่นะครับพี่ดูพี่ดูอ้าว หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมเอา700 บาท 700 บาทครับพี่นี่อย่างนี้ครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดี700 บาทไม่แพงไม่แพงเอามาแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วเอา จัดเรียงดีๆหน่อยนี่จัดเรียงดีๆหน่อย เอา ต่อมาต่อมา หลวงปู่ทวด สุดยอดนิรันตรายของสายภาคใต้นะพี่เนาะอ๋อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เนาะนี่ เหรียญห้าเหลี่ยมนะพี่เนาะด้านหลังอาจารย์ทิม นี่ด้านหลังอาจารย์ทิม เหรียญห้าเหลี่ยมปี2508พี่ลองดูพี่ลองดูนะครับ ขอบตัดแบบนี้เห็นไหมไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่าพอเห็นอยู่นะพี่เนาะ อย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้นะครับพี่ ผมลงกล้องให้พี่ดูนี่ คมชัดดีไหมพี่ คมชัดดีไหมครับพี่อย่างนี้โอ้โหดูพี่ ในพื้นเหรียญเนี่ยเส้นเสี้ยนวิ่งกันให้ลืมไปหมดเลยพี่ จีวรริ้วจีวรประคต คมชัดนะครับพี่นี่ตัวหนังสือคมคม ตัวหนังสือคมคมนะพี่นะนี่อย่างนี้ ด้านหลังล่ะด้านหลังล่ะหน้าอาจารย์ทิม โอ้คมชัดคมชัดนะพี่นะไหลผมเห็นชัดเจนนะพี่เนาะ ริ้วจีวรคมคมเลยพี่นี่ตัวหนังสือคมคมเส้นเสี้ยนวิ่งตาที่พื้นเหรียญนะพี่เนาะนี่ หูเหรียญแบบนี้หูเหรียญแบบนี้อ้าวเอายังไม่ให้ดูขอบตัด เดี๋ยวให้ดูขอบตัดก่อนนี้ขอบตัดแบบนี้นะพี่นะมีรอยฟันเฟืองด้วย ปึ๊บปึ๊บนี่ประมาณนี้พี่ประมาณนี้เอา เหรียญห้าเหลี่ยมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้2508เอา500 บาท500 บาทเท่านั้นครับพี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ พี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะ วันนี้จะไปไวหน่อยวันนี้จะไปไวหน่อย พระมีไม่เยอะนะพี่นะรีบดูแล้วรีบตัดสินใจแล้วรีบทักน้องเลยพี่ นี่เตารีดหลวงพ่อทวดนี่ เตารีดเตารีด อีกหนึ่งชิ้นหลวงพ่อทวดนะพี่นะอ้าว ลองดูพี่ลองดูดูให้ชอบดูให้ใช่นะครับพี่นะ แล้วพี่ทักทายน้องเลยเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูนี่อย่างนี้ พับคมไหมคมกริบเลยไหมพี่นี่ นี่พี่ดูโอ้โหคมคมนะพี่นะคมคมนะพี่นะ คมคมบัวคมคม นี่ อ่ะนี่ครับพี่ด้านข้างอย่างนี้ด้านข้างนะพี่นะ ด้านข้างประมาณนี้โอ้พี่ดูตัวหนังสือข้างหลังคมกริบเลยพี่นี่พี่ลองดูนะครับ นี่อย่างนี้พี่ลองดูนะครับ นี่อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้เลยพี่อ้าวพี่ลองดูก่อนพี่ลองดูก่อนนะครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เตารีดเอา400 บาท400 บาทครับพี่โอ้ยเอามาแบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันทุกรายการเลยแบ่งปันทุกรายการเลย ขอให้พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ ต่อมา เหรียญพระพุทธชินราช มหาราชาโอ้โหพี่ดูชื่อ งามดีไหมโอ้ชื่อเพราะดีนะพี่เนาะเหรียญ นี้เขาเขียนว่าเหรียญข้างหลังเขาเรียกว่าเหรียญมั่นในธรรมลาภผลพูนทวีโอ้โหพี่ดู เนื้อทองแดงอย่างนี้พี่เนื้อทองแดงอย่างนี้นี่ เนื้อทองแดงแบบนี้ออกปี2515นะพี่นะพิธีมหาจักรพรรดิ15นี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูก่อนปั๊บ โอ้โหคมดีไหมครับพี่คมชัดดีไหมครับพี่อย่างเงี้ยนี่ได้มาจากบ้านๆเลยนะได้มาจากบ้านๆเลยพี่อันนี้ได้มาจากบ้านแถวแถวพิษณุโลกนะพี่นะ นี่อย่างนี้ครับพี่นี่ เจ้าของเดิมเขาบอกเอาไว้ใช้นี่ ห้อยติดตัวเลย นี่ครับพี่โอ้โหพี่ดูตัวหนังสือคมๆดีนะพี่นะ พี่ลองดูพี่ลองดูเลย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหพี่ดูนี่ นี่ขอบตัดยังไงขอบตัดนี่อย่างนี้ครับพี่ขอบตัดอย่างนี้ อ้าว ด้านหลังล่ะนี่เลยพี่ดู โอ้โหตัวหนังสือคมดีนะพี่นะ คมดีนี่มียันดวงด้วยข้างหลังยันดวงด้วยนะพี่นะนี่อย่างนี้ครับพี่ พี่ลองดูนะครับเหรียญมั่นในธรรมเหรียญมั่นในธรรมนี่อย่างนี้เหรียญพระพุทธชินราชมหาราชา หรือเขาเรียกว่าเหรียญมั่นในธรรมเอา300 บาท300 บาทเท่านั้นครับพี่นี่เอามาแบ่งปันเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่ อ้าวหนึ่งอีกไปอีกหนึ่งรายการแล้วปึ๊บ ถัดมาบ้านเดียวกันเลย นี่ครับพี่ นี่เลย เขาเรียกว่าเหรียญขวานบินนี่เหรียญขวานบิน หลวงพ่อพันนะพี่นะเหรียญขวานบินหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะพี่นะนี่ เลยพี่ดูก่อนปึ๊บ ปั๊บนี่ วัดบางสะพาน2516นะครับพี่นะ นี่ครบรอบ80น่าจะ80 ปีหรือเปล่านะพี่นะพี่ลองดูพี่ลองดูนะครับ นี่เลยพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายต้องเลยพระบ้านพี่พี่รีบทักมาเลยนะครับพี่นี่ เดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูก่อนไม่ต้องห่วง โอ้โหคมดีไหมพี่ คมดีไหมครับพี่เม็ดตาคมคม ตัวหนังสือคมคมนี่พี่ลองดูตัวหนังสือคมดีจริงๆครับพี่นี่ ตัวยันคมคมนะพี่นะริ้วจีวรคมชัดนะพี่เนาะ พี่ดูนี่ ได้มาอย่างนี้เลยพี่ ได้มาอย่างนี้เลยครับพี่นี่ โอ้โหลายผมคมชัดนะพี่เนาะ นี่พี่ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูขอบเหรียญ ปั๊บ ขอบอย่างนี้นี่ชอบไหมพี่ ชอบไหมครับนี่ครับพี่เอาดูตัวยันอีกทีโอ้โห คมคมเลยพี่คมคมเลยนะอ้าวพี่ลองดูเลยชอบไหมชอบไหมถ้าชอบพี่ทักทายเลยรีบทักทายเลยครับพี่ถ้าชอบพี่ทักทายน้องได้เลยพี่เอ้าเหรียญหลวงพ่อพันเนี่ยเอา400 บาท400 บาทเท่านั้นครับพี่นี่400 บาทเท่านั้นนะ อ้าว วันนี้มาไวไปไวมาไวไปไวพระมีไม่เยอะนะครับพี่ พระมีไม่เยอะอ้าว อ่ะต่อมาอ้าวพี่ท่านนั้นบอกว่าน่าจะเป็นเหรียญจอบนี่แต่ว่าเหรียญจอบเพียพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นพระอะไร วัดไหนแต่รู้ที่ว่ารู้แน่ๆว่าเป็นหล่อโบราณเขาเรียกว่าเหรียญจอบหล่อโบราณนะพี่นะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเกจิไหนอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆพี่ชอบความเก่าโดยตรงเลยพี่ชอบความเก่าโดยตรงเลยพี่เดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูแล้วพี่จะบอกโอ้เก่าจริงเก่าจริงแต่ต้องไปดูเอาพี่ว่าเข้าลงที่ไหนได้บ้างนะพี่เนาะถ้าพี่รู้ว่าเป็นพระที่บ้านพี่หรือว่ายังไงพี่รู้ที่พี่จัดไปเลยพี่จัดไปเลยเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูก่อน ปั๊บนี่ครับพี่โอ้โหพี่ดู เนื้อโลหะเก่าๆอย่างเงี้ย มันจำเป็นต้องซื้อมานะพี่ เก่าดีจริงๆพี่เก่าดีจริงๆเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเนื้ออย่างนี้ครับพี่เขียวอมเหลืองใช่ไหมพี่เนื้อเขียวอมเหลืองคลาสสิกจัดๆนี้พี่ดู ดูรอย นี่ครับพี่ นี่หล่อโบราณตามสไตล์หล่อโบราณนะพี่นะ นี่ครับพี่ดู เนื้อหาอย่างนี้นี่เนื้อหาอย่างนี้ โดนใจพี่ไหมครับนี่โดนใจพี่ไหมครับ นี่ อย่างนี้ครับพี่ดูพี่ดู โอ้โหดูพี่ นี่ เก่าๆดีพี่เนื้อหาเก่าๆดีนะครับพี่เนาะเอ้าเหรียญจอบหล่อโบราณเนี่ยผมไม่ทราบเกจิไม่ทราบที่มานะพี่เนาะเอาแบ่งปันพี่ๆไปเลยเผื่อพี่ๆรู้ที่นะพี่เนาะเอา400 บาท400 บาทครับพี่นี่ลองดูนะพี่นะถ้าพี่รู้ที่พี่จัดไปเลยอ้าว ผ่านไปอีกหนึ่งรายการนะพี่นะ ผ่านไปอีกหนึ่งรายการ ปั๊บต่อมาเลย พระลีลาเนื้อตะกั่ว กุไหนละเนี่ยนี่ แต่ผมดูว่าเป็นน่าจะเป็นพระกุนะพี่นะเพราะเหมือนจะเป็นชินตะกั่วพวกนั้นนะพี่นะเก่าดีพี่เก่าดีพี่ เก่าดีพี่ ถ้าพี่ชอบพระเก่าพระกรุ จัดไปเลยพี่ราคาเนี่ยแบ่งปันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเลย อ่ะพี่ลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ได้มาจากบ้านๆเลยพี่ได้มาจากบ้านๆอย่างนี้เลยพี่นี่ พี่ดูนะครับเจ้าของเลี่ยมไว้ใช้ดูพี่ดูพลาสติกเก่าเลยอะพลาสติกเก่าปึ๊กเลยพี่นี่เก่าธรรมชาตินะไม่ใช่เก่าเร่งนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูเนาะ ผมลงกล้องให้พี่ดูก่อนปั๊บ พี่ดู ไข่ตะกั่วขึ้นเลยพี่ ไข่ตะกั่วขึ้นเลยครับพี่อย่างนี้ พี่เห็นไหมอย่างนี้โอ้โหพี่ดู เก่าจริงพี่เก่าจริง เก่าจริงแต่ไม่ทราบกุไหนนะพี่นะ พี่ลองดูโหพี่ดูไข่คุมเลยเนี่ย ไข่คุมเลยพี่ ไข่ตะกั่วคุมอย่างนี้เลยพี่ลองดูพี่ลองดู ลองดูครับนี่เผื่อพี่ชอบเนาะเผื่อพี่ชอบพี่จัดไปเลยนี่ครับพี่ ตอนที่ผมเห็นผมว่ามันคลาสสิกดีนะพี่เนาะ คลาสสิกดีพี่เก่าดีแหละเก่าดีแหละ พี่ดู คลาสสิกดีพี่นี่โอ้โหพี่ดูไข่ตะกั่วคุมดีจังเลยพี่นี่เขาว่าถึงยุคดีนะน่าจะเป็นพระกุแหละ นะพี่เนาะแต่ว่าจะกุไหนเนี่ยพี่ลองดูนะถ้าพี่รู้พี่จัดไปเลยเอ้าพระลีลาเนื้อตะกั่วนะพี่ เนื้อตะกั่วนะพี่เอา400 บาท400 บาทเท่านั้นครับพี่อ้าว อ้าว ต่อมารายการสุดท้ายแล้วนะพี่นะรายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะครับพี่อ้าวอย่าลืมนะพี่นะอย่าลืมพี่อย่าลืม พี่เข้ามาชมแล้วถ้าพี่ อยากให้กำลังใจน้องนะครับพี่เนาะรบกวนนิดนึงพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับพี่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในการทำคลิปต่อไปนะพี่เนาะจะได้หาพระมาแบ่งปันพี่ๆนะครับพี่เนาะแล้วก็ถ้าพี่กดติดตามเนี่ยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์พี่นะพี่จะได้เข้ามาดูก่อนเข้ามาเห็นของก่อนนะพี่เนาะจะได้ไม่พลาดนะพี่เนาะเดี๋ยวอย่างนั้นทักมาอ้าวนั่นปิดแล้วนั่นปิดแล้วโอ้เสียดายโอกาสของพี่นะครับพี่เนาะน้องมีอะไรมาแบ่งปันราคาหลักร้อยเนี่ยพี่จะได้เห็นก่อนมาเลือกมาอุดหนุนน้องก่อนนะพี่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆจริงๆนะครับพี่ที่ทั้งโทรทั้งแชทมาปิดพระนะครับพี่เนาะมาอุดหนุนน้องนะครับพี่อ๋อ ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยครับพี่เอ้าอันนี้หลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวยปี21หลังหนุมานนะพี่เนาะ นี่ปี2521นี่ที่ระลึกงานผูกพัทธสีมานะพี่เนาะโอ้โหหนึ่งน่าจะเป็นเหรียญยอดนิยมเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อเลยล่ะใช่ไหมพี่ เหรียญกระไหลทองอย่างนี้นะพี่นะลงกล้องเนี่ยบอกได้สะท้อนแน่ๆนี่พี่ลองดูก่อนนะถ้าพี่ชอบพี่ใช่พี่รีบทักทายน้องเลยนี่วันนี้เอามาแบ่งปันอีกแล้วเอามาแบ่งปันอีกแล้วพี่ พี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูก่อน รีบทักทายนะถ้าชอบพี่รีบทักเลยนี่ เมตตาคมๆพี่ริ้วจีวรอย่างนี้ ตัวยันคมๆนี่ครับพี่นี่โอ้ตัวหนังสือชัดเจนนะพี่เนาะตัวหนังสือชัดเจนดีนะพี่นี่ โอ้โหพี่ดู นี่เหมือนคราบอะไรยาขัดเขาเหรอใช่ไหมพี่โอ้เหมือนจะเป็นคราบยาขัดนะติดอยู่ในซอกนะพี่นี่ ติดอยู่ในซอกเนี่ยมันจะเป็นยาขัดนะพี่นะ นี่ขอบตัดอย่างนี้ตัวตัดแบบนี้ นี่ครับพี่อ้าวพี่ดูเลยนี่หนุมานหลังหนุมาน นี่ครับพี่ปี2521ใช่ไหมพี่เหมือนยาขัดนะพี่เนาะเหมือนยาขัดเกาะตามซอกนะพี่เนาะ นี่ครับพี่ นี่นะครับนี่นะครับอ้าวพี่รีบตัดสินใจนะรายการสุดท้ายแล้วรีบทักน้องเลยชอบปุ๊บพี่แคปเลยหรือว่าใจร้อนนะพี่โทรมาเลยนะพี่นะยินดีให้บริการนะครับพี่หรือจะ add ไลน์มาไว้ก่อนก็ได้พี่ไม่มีปัญหาครับพี่เอาไว้พี่ชอบองค์ไหนพี่จะได้รีบทักทายมาได้เลยนะพี่เนาะสามารถทักทายมาได้ทันทีเลยนะครับพี่ add ไลน์กันมาก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาพี่ องค์นี้ยังไม่โดนองค์หน้ามีแน่นอนนะครับพี่เอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้ชมทุกวัน นั่นอ้าวยังไม่ได้แจ้งราคาหลวงพ่อกวย ปี21หลังหนุมานนะพี่นะเอา700 บาท700 บาท อ้าวหมดแล้วครับพี่หมดแล้ววันนี้โอ้วันนี้มีพระเท่านี้นะครับพี่อ่ะก็พี่ๆดูเลยดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่รีบทักทายน้องมานะครับยินดีให้บริการนะพี่เนาะ พี่อยากจะโทรหรือว่าจะไลน์ยังไงมาได้เลยครับพี่หรือจะให้น้อง add ไลน์พี่ก็โทรมาแจ้งน้องได้เลยนะครับพี่อ่ะแล้วก็พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่วันนี้นะครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็หากน้องพูดอะไรผิดไปให้ข้อมูลอะไรผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่สวัสดีครับ